ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ก็ขอโทษที่ทำให้ทุกท่านรอนะครับ ก็จะขออนุญาต รายงานให้กับสื่อมวลชนทุกท่านได้ทราบ ถึงมติครม.นะครับ ในการประชุมนัดพิเศษ ของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลในวันนี้นะครับ ท่านนายกนะครับ มีข้อสั่งการพิเศษนะครับ เนื่องจากท่านนายกเนี่ย มีความห่วงใยนะครับ ต่อ ประชาชนหลังจากที่ท่านนายกเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยม ประชาชนที่ประสบภาวะน้ำท่วมนะครับ ที่จังหวัดอยุธยาเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2568 และท่านนายกทราบว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนในบางจังหวัด ที่เป็นพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องรับน้ำเพื่อชะลอไม่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้ามาในเมืองหลวง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเห็นปัญหานี้แล้วเนี่ยในแต่ละปีจะเห็นได้ว่า เขาก็จะมีการ สำรวจหนึ่งครั้งแล้วก็ ตั้งเงินให้บรรสนับสนุนเป็นครั้งครั้งไป ซึ่งทำให้เกิดความล่าช้า ท่านนายกจึงอยากจะ ขอให้ทางสชพ.นะครับ หรือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ย ได้ทำสถิติทำข้อมูล แล้วก็ทำให้เรื่องของการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องในพื้นที่รับน้ำเนี่ย เขาได้รับเป็นปกติเป็นเรื่องประจำทุกๆปี เตรียมตัวเป็นประจำทุกๆปีเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้านะครับ ประเด็นที่2ครับ เรื่องเงินช่วยเหลือประชาชนชายแดนไทยกัมพูชา ท่านนายกนะครับได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชน นะครับจำนวนมากว่าหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือ เกี่ยวกับผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชา ที่ผ่านมานะครับ ยังไม่มีความ ครอบคลุมครบถ้วน ท่านนายกนะครับจึงได้ มีข้อสั่งการนะครับให้กระทรวงมหาดไทยนะครับทำการทบทวนแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ให้ครอบคลุมกับกลุ่มประชาชนที่ได้รับความเสียหายนะครับจากสถานการณ์นี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่คือข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับเนื่องจากการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ ในเรื่องอื่นๆก็จะเป็นลักษณะของ การที่ รับทราบนะครับรับทราบระเบียบต่างๆนะครับว่าในการดำเนินการของทางสภานะครับจะต้องมีการรับฟังความเห็นจากหน่วยงานใดอย่างไรบ้าง นะครับ เมื่อผ่านเรื่องรับทราบไปแล้วนะครับก็ได้มี วาระที่มีความสำคัญแล้วก็น่าสนใจนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันสิ้นปีงบประมาณ 2568 และวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ ประกาศหลายส่วนนะครับที่จะหมดอายุลงและจำเป็นจะต้องใช้มติครม.ในวันนี้ เพื่อให้การปฏิบัติการเนี่ยสามารถเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับเรื่องที่1นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่กอรมนนะครับเขาขอขยาย นะครับขอขยายเวลาในการประกาศพื้นที่นะครับ ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงก็คือพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ก็ได้ให้ความเห็นว่า ในด่าน ชายแดนใต้ระหว่างไทยมาเลเซีย ก็ได้รับการร้องเรียนมาว่าอยากจะขอให้มีการขยายเวลา เปิดและปิดด่านคือเปิดให้เร็วขึ้นและปิดให้ช้าลง นะครับซึ่งท่านนายกเนี่ยเล็งเห็นว่าหากสามารถจะทำได้ ก็จะมีผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะชายแดนไทยมาเลเซียท่านนายกจึงได้มอบหมายนะครับให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพิพัฒน์นะครับไปเร่งดำเนินการพูดคุยกับทุกภาคส่วนและก็ดำเนินการเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องต่อไปครับก็เป็นเรื่องที่ท่านน่าจะรอคอยกันนะครับเป็นเรื่องวาระจร ของการใช้เงินเหลือจ่ายนะครับเงินงบกลางเหลือจ่าย นะครับประจำปี 2568 เรื่องที่1ก็คือ กระทรวงการคลังขอใช้เงินงบกลางเหลือจ่าย นะครับเพื่อเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับหรือที่เราบอกว่าจะอยู่ในโครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งหนึ่งในกลุ่มที่จะได้รับโครงการนี้ก็คือผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน 13.4 ล้านคน นะครับซึ่งในการจ่ายเงินครั้งนี้นะครับทางกระทรวงการคลังขอเงินเหลือจ่ายจำนวน 22,780 ล้านบาท นะครับโดยการเติมครั้งนี้จะเป็นการเติม2ครั้งนะครับ จะเป็นการเติม2ครั้ง นะครับ โดยจะเติมให้ครั้งละ850 บาท ระยะเวลา2เดือน คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม นะครับหมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับยังได้300อยู่นะครับ พอถึงเดือนพฤศจิกา300บวกอีก850เป็น 850 ธันวา 300 บวกอีก 850 เป็น 1,150 เช่นเดิมนะครับก็จะเท่ากับว่าได้รับเติม 2 ครั้งเป็นจำนวนเงิน 1,700 บาท นะครับสำหรับกลุ่มแรก สำหรับส่วนอื่นสำหรับคนละครึ่ง plus ในส่วนของประชาชนทั่วไปนะครับและก็ประชาชนผู้เสียภาษี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะสามารถนำหลักเกณฑ์และรายละเอียดเข้าในการประชุมครม.ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าในวันอังคารหน้าและจะไม่เป็นการล่าช้ากำหนดการยังเช่นเดิมนะครับมีเงินเพียงพอในการดำเนินโครงการนะครับครบถ้วน นะครับก็ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คนที่ได้รับเงินเติมเข้าไป จะไม่ใช่ลักษณะที่ต้องจ่ายคนละครึ่งนะครับ เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยดังนั้นเงินที่เติมเข้าไปเนี่ยเขาสามารถจ่ายได้ทันที ไม่ต้องมีส่วนที่ต้องควักอันนี้คือความต่างเล็กน้อยนะครับส่วนเรื่องที่2ครับ กระทรวงการคลังนะครับขอให้รัฐบาลเนี่ยกันเงิน งบกลางเหลือจ่ายเนี่ยเพื่อ จ่ายหนี้สาธารณะนะครับจ่ายหนี้ที่รัฐบาลเนี่ยได้ก่อขึ้นเพื่อให้สถาบันการเงินเนี่ยมีสภาพคล่อง ในการบริหารงานนะครับโดยโอนให้ธกส.นะครับ 35,960 ล้านบาทนะครับ ก็ หมดแล้วสำหรับเงินงบกลาง นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ท่านนายกนะครับก็ยังได้อนุมัติงบ สนับสนุนนะครับตามที่กองทัพ ขอเพื่อไปใช้ในเรื่องของการป้องกัน ตามแนวชายแดนนะครับ จำนวนเงิน864ล้านบาท นะครับแต่รายละเอียดขอ ไม่มีลงในรายละเอียดนะครับแต่เป็นการเพื่อใช้สำหรับ งานของกองทัพ นะครับ ท่านครม.ได้มีการ อนุมัติแผนบริหารหนี้สาธารณะสำหรับปี 2569 นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้การดำเนินงานในเรื่องของการจัดการเรื่องงบประมาณเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องของครม.นะครับและเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ที่มีคนถามมาว่ารถไฟฟ้า สาย สีแดงนะครับสายชานเมืองสีแดงและสายสีม่วงที่จะหมดอายุนะครับคือ หมดอายุในวันที่30 กันยานี้นะครับที่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองสายเนี่ยประชาชนที่ขึ้นใช้บริการเนี่ยใช้ในอัตรา20 บาทอยู่ แต่พอถึงวันพรุ่งนี้เดิมทีเนี่ยก็จะเป็น42กับ45 บาทแล้ว นะครับปรากฏว่าทางกระทรวง คมนาคมนะครับได้แจ้งว่าเหตุที่ รถไฟฟ้าสองสายนี้จะต้องปรับราคาขึ้นเนี่ย เนื่องจากมติครม.ในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ของรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับ ซึ่งข้อ 1.1 เนี่ยบอกว่าขอให้ปรับ ระยะเวลา จากการสิ้นสุดวันที่ 30 พฤศจิกา 2568 เป็นวันที่ 30 กันยายน 2568 นั่นหมายความว่ารถไฟฟ้าสายเนี้ยเดิมทีเนี่ยมันจะยาวไปถึงเดือนพฤศจิกา แต่จากมติครม.ในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 เนี่ย ทำให้ระยะเวลาเนี่ยสั้นลง นะครับดังนั้นในที่ประชุมวันนี้จึงขอให้ครม.เนี่ยมีการทบทวน มติครม.นะครับวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ในข้อนี้ คือให้ขยายเวลาออกไปให้กลับไปใช้มติเดิม มติเดิมคือวันที่ 29 พฤศจิกา 2567 ให้จบวันที่ 30 พฤศจิกา 2568 หมายความว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป สายสีแดงชานเมืองและสายสีม่วง จะยังคงเก็บในราคาเดิม นะครับในราคาณวันนี้คือ 20 บาทไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนา 2568 แต่ในระหว่างนี้ครับมีระยะเวลาอีก 2 เดือน 30 พฤศจิกาครับ 68 นะครับแต่ในระหว่างนี้มีระยะเวลาอีก 2 เดือนท่านนายกก็ได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคม ไปดำเนินการหาวิธีที่จะยั่งยืนนะครับที่ลดหนึ่งลดภาระประชาชน 2 ไม่เป็นภาระกับภาครัฐ หาวิธีที่เหมาะสมและจะนำเสนอเข้าครม.ใหม่ ภายใน 2 เดือนนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สื่อมวลชนท่านให้ความสนใจ นอกจากนั้นแล้วครับก็ได้มีการตั้งวิปรัฐบาล นะครับก็ได้มีการตั้งวิปรัฐบาล นะครับโดยท่านรัฐมนตรีภราดรปริศนานันทกุล นะครับท่านก็จะเป็น ที่ปรึกษาของวิปรัฐบาลนะครับประธานวิปรัฐบาลก็คือท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะครับรองประธานวิปนะครับก็จะประกอบด้วยท่านอาสพลสันไตรภพและท่านกรวีปริศนานันทกุล นะครับนี่ก็คือมติครม.ในวันนี้นะครับ